คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หารือผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมสถานที่อื่นๆ ที่ถูกสั่งปิดตามคำสั่งจังหวัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ห้องประชุมอโยธยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้หารือแนวทางผ่อนคลายมาตรการตามคำสั่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดตามความก้าวหน้าการจัดตั้งศูนย์พักฟื้นผู้ป่วย และโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สำหรับการผ่อนคลายมาตรการเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ นวดแผนไทยและสปา ซึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดอบรมให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วมีผู้เข้าอบรมรวม เจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งสามารถเปิดให้บริการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไป ส่วนสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ติดต่อกัน สี่ วันแล้ว รวมผู้ป่วยสะสม สี่สิบเอ็ด คน รักษาหายแล้ว สามสิบเจ็ด คน ยังรักษาตัวอยู่สถานพยาบาล สี่ คน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้กล่าวว่าขณะนี้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นดีขึ้น แต่ยังคงต้องเตรียมความพร้อมการจัดตั้งศูนย์พักฟื้น และโรงพยาบาลสนาม แม้จะยังไม่ได้ใช้บริการ โดยมีมติเห็นชอบมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมสถานที่อื่นๆ ที่ถูกสั่งปิดตามคำสั่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่สถานที่เล่นตู้เกม ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต สถานดูแลผู้สูงอายุ สถาบันกวดวิชา โรงเรียนสอนขับรถ โรงเรียนสอนวิชาชีพ โดยให้จัดการเรียนการสอนตามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินฉบับที่ สิบหก สนามฝึกซ้อมมวย ค่ายมวย โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ โรงยิม สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส และสถาบันลีลาศหรือสอนลีลาศ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ค่ะ